สวัสดีครับ คลิปนี้น้องในช่อง Walking Thai Trip อยู่บนสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง สถานีวัดเสมียนนารีครับ พามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างบ้านมั่นคง ที่ชุมชนประชาร่วมใจ1และก็แลนด์มาร์คแห่งใหม่สถานที่ท่องเที่ยวหลังวัดเสมียนนารีครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงตามไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในวัดเสมียนนารีครับซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานครครับ และก็ใครที่ชอบสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา แนะนำมาที่วัดเสมียนนารีครับหรือว่าใครที่ชอบปฏิบัติธรรมที่วัดเสมียนนารีก็มีศาลาสำหรับปฏิบัติธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินไปดูทั้งที่บริเวณหลังวัดเสมียนนารีครับที่มีการจัดแลนด์มาร์คหรือว่ามีการทำสะพาน เชื่อมระหว่างชุมชนประชาร่วมใจกับวัดเสมียนนารีเข้าด้วยกันแล้วครับ แล้วก็ดูบริเวณรอบๆ และความคืบหน้าในการก่อสร้างของชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งแล้วว่ามีความคืบหน้าถึงไหนแล้วครับ และตอนนี้เราก็อยู่หลังวัดเสมียนนารีครับฝั่งตรงข้ามกับชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งในเฟสที่1มีประชาชนเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วครับ โดยตรงนี้จะมีการนำภาพวาดที่สวยงามมากๆครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ของพี่น้อง เกี่ยวกับการทำนาหรือว่าวัฒนธรรมในการทำนาของพี่น้องประชาชน มาประดับประดาบริเวณริมคลองแห่งนี้ครับทำให้บริเวณริมคลองเป็นประชากรใกล้ๆกับวัดเสมียนนารี มีชีวิตชีวามากขึ้นครับ บริเวณหลังวัดเสมียนนารีแห่งนี้ครับมีการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองเปรมประชากร ทั้งการก่อสร้างบ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากร ของชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งรวมถึงมีการปลูกต้นไม้และการจัดสวนหย่อมสำหรับเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อน รวมทั้งสำหรับเป็นพื้นที่สำหรับการจัดกิจกรรม หรือว่าทำกิจกรรมของพี่น้องชุมชน ประชาร่วมใจหนึ่งด้วยครับ ที่สำคัญยังมีการก่อสร้างสะพานข้ามคลองเปรมประชากรอย่างสวยงาม เพื่อเชื่อมระหว่างชุมชนกับวัดเสมียนนารีครับ โดยเป็นสะพานโค้งๆสวยงาม มีบันไดขึ้นและตรงกลางเป็นที่สำหรับจูงจักรยานขึ้นได้ด้วยครับ ซึ่งบริเวณสะพานมีราวกันตกสีเขียวมองดูสวยงามและมีความมั่นคงแข็งแรงครับ เหมาะสมกับการใช้งานและเดินทางผ่านไปผ่านมาของพี่น้องประชาชน รวมถึงบริเวณนี้จะสามารถใช้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของย่านคลองเปรมประชากรหลังวัดเสมียนนารีครับ เพราะนอกจากจะเป็นการปรับปรุงคลองให้สวยงาม และสามารถจุน้ำได้มากขึ้น รวมถึงระบายน้ำได้มากขึ้นแล้ว ยังเป็นการปรับปรุงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของชุมชนด้วย ที่สำคัญจะเป็นแหล่งสร้างอาชีพให้กับประชาชน ที่อยู่ริมคลองเปรมประชากรไปในตัวด้วยครับ บริเวณหลังวัดเสมียนนารีครับมีความสวยงามและมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆเลยครับ จากคลิปก่อนๆที่น็อตพาไปดู ยังไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่าทาสีบริเวณทางเดิน หรือว่าที่กั้นเขื่อนริมคลองเปรมประชากร แต่ตอนนี้ ตรงบริเวณที่กั้นเขื่อนริมคลองเปรมประชากรมีการทาสีอย่างสวยงาม รวมถึงมีการก่อสร้างกำแพงวัดเสมียนนารีเพิ่มเติมแล้วครับ จากคลิปก่อนก็ยังไม่ได้มีการก่อสร้างเสาหรือว่ากำแพงวัดเสมียนนารีครับ คลิปนี้มีการก่อสร้างหรือว่าทำกำแพงของวัดเสมียนนารีแล้วครับ แล้วก็มีการทำราวกันตกบริเวณริมคลองเปรมประชากรเรียบร้อยแล้วครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างบ้านมั่นคงที่ชุมชนประชาร่วมใจ1ซึ่งยาวตั้งแต่ถนนหลังวัดเสมียนนารียาวไปจนถึงถนนงามวงวานเลยครับ มีการก่อสร้างบ้านมั่นคงทั้งหมด 257 หลัง ซึ่งมีความคืบหน้าไปมากแล้วครับ บางส่วนก็คือตั้งแต่เฟสที่ 1 และในเฟสที่ 2 บางหลังก็เริ่มมีการย้ายเข้าอยู่และส่งมอบบ้านให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆครับ กระทั่งปัจจุบันนี้ครับเดือนกุมภาพันธ์ 2516 มีการก่อสร้างบ้านเกือบทุกหลังแล้ว โดยจะสามารถส่งมอบให้กับประชาชนได้ภายในกลางปี 2516 นี้ครับเกือบทุกหลังเลย แต่จากการสอบถามพี่น้องในชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งพบว่าคงเหลือบ้านอีก2หลังที่ยังอยู่ระหว่างการฟ้องร้องดำเนินคดีความกันอยู่ครับ ซึ่งคาดว่าก็จะสามารถผลักดันออกได้ในไม่นานนี้ และหลังจากนั้นก็จึงจะดำเนินการก่อสร้างบ้านมั่นคงเพิ่มเติมในส่วนที่เพิ่งมีการย้ายบ้านเก่าออกนะครับ แล้วก็มีส่วนของที่มีพื้นที่ว่างอยู่ เราก็จะเห็นว่าตรงบริเวณชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งนี้ครับ มีบ้านที่ย้ายเข้าอยู่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการตกแต่งอยู่ก็มีครับ หรือว่ากำลังตกแต่งสถาปัตยกรรมภายในทั้งภายนอก แล้วก็บ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็มีครับ เกิดจากเรื่องการผลักดันให้ประชาชนในพื้นที่เดิม ออกจากพื้นที่ได้เร็วหรือว่าช้าต่างกันนั่นเอง จึงทำให้งานก่อสร้างบ้านมั่นคง ในแต่ละส่วนหรือว่าในแต่ละคูหา มีความคืบหน้าไปมากน้อยต่างกันไปด้วยครับ แต่อย่างไรก็ถือว่าชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งหลังวัดเสมียนนารีแห่งนี้ มีความคืบหน้าในการก่อสร้างบ้านมั่นคงไปค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับหลาย ๆ ชุมชนที่น็อตพาไปดูก่อนหน้านี้ครับที่ยังไม่สามารถผลักดันพี่น้องประชาชนในพื้นที่เก่าออกไปได้เลย บ้านมั่นคงที่ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งครับ มีการก่อสร้างเป็น 2 แถว มีทั้งแบบที่เป็น 1 ชั้นและแบบ 2 ชั้น ซึ่งค่าผ่อนก็จะแตกต่างกันออกไปครับ โดยการเลือกบ้านแบบไหนขึ้นอยู่ที่จำนวนสมาชิกในครอบครัว แต่ถ้าถามผมนะครับ ผมจะเลือกแบบ 2 ชั้น และอยู่แถวหน้าเพราะว่าผมมองว่าค่อนข้างจะโล่งกว่าแถวที่ 2 ที่อยู่ด้านในครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบด้วยครับ รวมถึงกำลังทรัพย์หรือว่าการหารายได้ของแต่ละครอบครัวด้วยล่ะ เพราะว่าบ้าน 2 ชั้นต้องผ่อนเดือนละประมาณ 2,500 ถึง 2,800 บาทครับ ส่วนบ้าน 1 ชั้น ผ่อนประมาณเดือนละ 1,500 บาท มีระยะเวลาในการผ่อนชำระบ้านมั่นคงตรงนี้ครับ ใช้เวลาทั้งหมด 30 ปี ในบางคูหาของชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งครับยังมีการก่อสร้างอยู่ครับแล้วก็กำลังมุงหลังคาอยู่บ้างกำลังทำก่อผนังอยู่ก็มีครับเพราะฉะนั้นจึงถือว่าเรื่องการผลักดันพี่น้องประชาชนในพื้นที่เก่าออกไป ส่งผลอย่างมากต่อความคืบหน้าในการก่อสร้างบ้านมั่นคงครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับคูหาต่างๆ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่ครับจะเห็นว่าคูหาตรงนี้ยังมีการก่อสร้างอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีส่วนในการก่อสร้าง แล้วก็มีการผลักดันพี่น้องประชาชนที่ยังอยู่อีกและยังไม่ย้ายออกนะครับ ให้สามารถก่อสร้างบ้านมั่นคง คืบหน้าไปได้เร็วๆ และสามารถส่งมอบให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์ได้ตามที่กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ครับ ประชาชนที่เข้ามาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วครับก็มีการตกแต่งทั้งภายในและภายนอกบ้านครับโดยภายนอกมีการตกแต่งด้วยต้นไม้หลายชนิดเลยครับสร้างความสวยงามร่มรื่นให้กับบ้านได้มากเลย เนื่องจากว่าตรงบริเวณหน้าบ้านของชุมชน จะหันหน้ารับแสงแดดครับจึงทำให้ช่วงสายถึงบ่ายอาจจะร้อนมากครับการปลูกต้นไม้บริเวณหน้าบ้านอย่างนี้ หรือว่าการตกแต่งหน้าบ้านให้สวยงาม ก็จะช่วยเรื่องความร้อนไปได้ รวมทั้งมีประชาชนที่มีการปรับปรุงพื้นที่หน้าบ้านของตนเอง ให้กลายเป็นแหล่งสร้างรายได้ด้วย โดยการเปิดเป็นร้านขายของก็มีครับ ให้กับคนในชุมชนรวมถึง ผู้คนที่เดินทางมายังชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งแห่งนี้ ถือว่าเป็นการบริหารจัดการพื้นที่หรือว่าใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากครับ การปรับปรุงหรือสร้างบ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากรครับ โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอชดำเนินการใน 38 ชุมชน ใน 4 พื้นที่ด้วยกันได้แก่ เขตจตุจักรหลัก 4 ดอนเมืองแล้วก็หลัก 6 ของจังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 6,386 ครัวเรือน ที่อยู่ในโครงการก่อสร้างบ้านมั่นคง รวมถึงชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งแห่งนี้ด้วยครับ เราก็ต้องมาคอยดูว่าบริเวณพื้นที่นี้จะมีการพัฒนาไปมากแค่ไหน หลังวัดเสมียนนารีหรือว่าชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งแห่งนี้ จะมีการพัฒนาไปเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับการท่องเที่ยวในชุมชนได้หรือไม่อย่างไร ต้องมาคอยรอดูติดตามกันไปเรื่อยๆครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ